สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกท่าน กลับมาพบกับลียองจืดกันอีกแล้วนะครับ หากเรากำลังมองหารถกระบะสักคัน เพื่อนำไปทำรถฟู้ดทรัค รถตู้ทึบ รถคอก รถแคมปิ้ง รถบ้าน รถสไลด์ รถกระสือ หรือแม้แต่รถกระบะพื้นเรียบ เราจะมีตัวเลือกอยู่ไม่มากนัก ได้แก่ Suzuki Carry Tata Xenon หรือรถกระสือในบางยี่ห้อ แต่รถที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็มักจะมีข้อจำกัด เช่น บางยี่ห้ออาจจะไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลให้เลือก หรือบางยี่ห้ออาจจะมีเครื่องยนต์ดีเซลให้เลือก แต่ไม่มีเกียร์ออโต้ หรือบางยี่ห้ออาจจะเป็นรถกระสือมา แต่ไม่มีกระบะพื้นเรียบเป็นต้น และที่สำคัญดีไซน์ของมันยังไม่โดนใจคนไทยหลายๆคน ในคลิปนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งนะครับ FC ในงาน Japan Mobility Show 2023 ที่ผ่านมา ทาง Toyota Motor ได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ มีชื่อว่า Toyota IMV 0 ซึ่งเป็นรถกระบะอเนกประสงค์ของทาง Toyota เหมาะสำหรับการนำไปตกแต่ง ดัดแปลง เป็นรถอเนกประสงค์มากมายหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นฟู้ดทรัค คาร์แคมปิ้ง รถคอก รถตู้ทึบ รถสไลด์ รถพยาบาล รถอเนกประสงค์ หรือแม้แต่เอาไปใช้งานแบบกระบะพื้นเรียบแบบเพียวๆ ก็ทำได้ และที่สำคัญหน้าตาของมันหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวครับ FC หลังจากที่เปิดตัวไปแล้ว มันจะกลายเป็นรถกระสือที่หล่อที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอน สำหรับ Toyota imv 0 จะเปิดตัวที่ประเทศไทยในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์จะมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 150 แรงม้า และมีเครื่องยนต์เบนซินให้เลือก สามารถนำไปติดแก๊สเพื่อลดต้นทุนค่าพลังงานได้ ซึ่งจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติให้เลือกใช้ หลังจากที่เปิดราคาไปแล้ว ผมจะรีบนำมาแปะไว้ที่ช่องอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ FC หากต้องการทราบราคา อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ และแน่นอนผมมีคลิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นอยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือทำไมระบบขับเคลื่อน4ล้อของ Mitsubishi ถึงดีกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน รวมไปถึงคลิปดีๆอีกมากมาย แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง สามารถเลือกชมคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ